สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vlog ของผมครับแทนพันธุ์ โกสุวินทร์กับหนึ่งวันที่โรงเรียนเทศบาลศรี
เอาละครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกโรงเรียนนะครับนี่เราจะให้ดู โรงเรียนนะครับ โรงเรียน เดี๋ยวเราเดินเข้าโรงเรียนนะครับวันนี้เด็กไม่เยอะ บรรยากาศนะครับ อันนี้เป็นจุดคัดกรอง นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเวทีอาคารอเนกประสงค์นะครับ จัดโดยรอบ นี่เป็นส่วนของด้านหน้านะครับด้านหน้า นะครับ นะครับ เมื่อเราเข้าสู่โรงเรียนแล้วเราก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอด รถมอเตอร์ไซค์ของคุณครูนะครับ ทั้งโรงเรียนนะเราก็จะเดินตรงไป คือจะแบ่งออกเป็นโซนนะครับโซนข้างใน ตรงนี้เป็น บ่อเต่า นะครับกับกระต่ายนะครับ มีน้ำพุ เจอกระต่ายนะครับ อันนี้มุมโปรดเลยมุมโปรดเลย อันนี้เป็นสาการนะครับเข้าไปซื้อของกินได้เลยนะครับ เจอนักเรียนเจอนักเรียน อันนี้เป็นโซนโรงอาหารของมัธยมนะครับ นี่ด้านล่าง ครับ เดี๋ยว ดูเด็กนะครับวันนี้ปออะไรเนี่ยป.1นะครับป.1นี่สนามกีฬาเวลาเข้าแถวนะครับ เดี๋ยวเวลาเด็กเรียนพละ อันนี้เด็กประถมก็จะมากินข้าวนะครับ ตอนประมาณเที่ยงครึ่ง ครับ ไปไหนลูกไปไหน อ๋อไปกินข้าวโอเคค่ะ ครับนี่ก็นักเรียนเพิ่งกลับมาจากเรียนนะครับ จากวิชาอื่นนะ นี่กำลังเตรียมตัวนะครับ น่ารักฮะโรงเรียนนี้ ยิ่งเฉพาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ครับกับเราไปกินข้าวตอน10:30นะฮะ ดูข้าวกันครับ นี่ก็เป็นวิธีของครูนะครับขออนุญาตนะครับผม ทานข้าวนะครับ กิจวัตรประจำวันนะครับ เราก็ต้องเดินขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน สวัสดีครับ อะไรนะ วิดีโอถ่าย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึก ชั้น 4นะครับ ที่ผมสอนอยู่นะครับ นะอันนี้ก็ เป็นห้องภาษาจีนนะครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะเป็นตึก นะครับล้อมรอบไปด้วยอาคารนะครับ นี่ครับ วันนี้นักเรียนไม่มีนะครับวันนี้นักเรียนติดโควิดนะครับ ก็เลยต้องพักห้อง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องผมเองนะครับม.2/3นะครับ ก็ พาไปดูเพื่อนๆนะครับ ดูรอบๆบรรยากาศรอบๆครับ อันนี้เป็นสนามกีฬานะครับ วันนี้ไม่มีเด็กเลย นะครับโรงเรียนก็จะเน้นสีสันนะครับ ของ ห้องทำงานนะครับนี่ห้องพักครูนะครับ ห้องพักครูนะครับก็จะมีคุณครูอยู่นะครับ อันนี้ก็โต๊ะทำงานผมเองครับรกนิดนึง ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศแล้วก็ การเรียนในโรงเรียนเทศบาลศรีบุณยานุสรณ์นะครับ กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ กับผมแทนพันธุ์ โกสุวินนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ